สวัสดีค่ะ พบกับวิเคราะห์ข่าวเช้าเศรษฐกิจโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประจำวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะคะ ก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นข่าวที่ให้จับตามองหลายเรื่องเลยค่ะ รวมถึงสถานการณ์โควิด -19 ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเราเองที่ยังมีความน่ากังวลอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆมาได้เรียงกันในลำดับถัดไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตลาดหุ้นในโซนเอเชียก่อนค่ะก็ภาพรวมนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางตลาดหุ้นในโซนเอเชียเนี่ยก็ยังคงถูกสถานการณ์โควิดนะคะ ที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันปรับเพิ่มขึ้นในหลายประเทศเนี่ยกำหนดทิศทางตลาดอยู่นะคะ แล้วก็กดดันตลาดหุ้นโซนเอเชียส่วนใหญ่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ ดัชนีนิเคอิปิดร่วงลงไป 200 กว่าจุดค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 28,003 จุดนะคะปัจจัยกดดันหลักๆก็มาจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่พุ่งสูงขึ้นในโตเกียวนะคะ แล้วก็หุ้นบลูชิพที่ปรับตัวลดลงค่ะ ก็เดี๋ยวเราอัปเดตสถานการณ์โอลิมปิกกันในญี่ปุ่นนะคะ ก็ตอนนี้สิ่งที่ทั่วโลกจับตามองญี่ปุ่นอยู่ก็คือการที่จะมี เริ่มมีการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิกนะคะ ที่มีการเลื่อนมาจากปีที่แล้ว แล้วก็จะเริ่ม กลับมาแข่งขันในปีนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มมีการพิธีเปิดเนี่ยในวันศุกร์นี้แล้ว ก็คือวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งในการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็จะต้องมีนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยที่เดินทางไปอย่างโตเกียวเนี่ยถึง นับหมื่นคนนะคะแล้วก็จะมีสื่อมวลชนทั่วโลกด้วยที่จะเดินทางมาที่กรุงโตเกียวซึ่งการแข่งขันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ ที่เขาตกลงกันเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันแบบที่ไม่มีผู้ชมนะคะเพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ ก็ถึงตอนนี้เนี่ยนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ยก็ได้ เริ่มเดินทางมาที่กรุงโตเกียวแล้วก็มีการ เพื่อฝึกซ้อมแล้วนะคะแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวเนี่ยเริ่มมีรายงานพบว่ามีนักกีฬาที่พักในหมู่บ้านโอลิมปิกเนี่ยเริ่มติดเชื้อสะสม3คนแล้วนะคะก็เลยสถานการณ์จริงๆก็เริ่มมีความน่ากังวลมากขึ้นนะคะเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันก็จะถึงการแข่งขันแล้วแล้วก็ในกรุงโตเกียวเองเนี่ยก็ยังประกาศภาวะฉุกเฉินอยู่ด้วยก็การแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ก็เป็น สิ่งที่น่าจับตามองนะคะเพราะว่าทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ได้มีการลงทุนไป ค่อนข้างเยอะเลยก็ต้องรอดูว่าการจัดการแข่งขันจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็สถานการณ์การติดเชื้อในญี่ปุ่นจะเริ่มกลับมาดีขึ้นได้เมื่อไหร่นะคะ ต่อไปเป็นตลาดเกาหลีใต้ค่ะก็ปรับตัวลงเช่นกันนะคะเพราะว่าในเกาหลีใต้เองสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ก็กลับมาเผชิญความรุนแรงนะคะโดยยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยก็เพิ่มขึ้นอยู่เหนือระดับ 1,000 รายเนี่ยเป็น10 วันติดต่อกันแล้วนะคะแล้วก็รัฐบาลก็มีการวางแผนใช้มาตรการเว้นระยะห่าง เป็นเวลา 2 สัปดาห์จนถึงวันศุกร์นี้นะคะ ก็ดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจของเกาหลีใต้เนี่ยที่ออกมาล่าสุดก็ยังไม่ได้สะท้อนถึงผลกระทบเชิงลบที่เกิดขึ้นนะคะก็การใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิตในเดือนมิถุนายนเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้น 8.4% จากปีก่อนหน้าค่ะแล้วก็ขยายตัวได้เนี่ยติดต่อกันมา 5 เดือนแล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมีเปิดเผยรายงานเศรษฐกิจประจำเดือนหรือว่า Green Book ของทางเกาหลีใต้นะคะเขาก็ออกมาระบุว่าการบริโภคของเกาหลีใต้เนี่ยยังคงมีทิศทางไม่แน่นอนนะคะสาเหตุก็มาจากยอดผู้ติดเชื้อในประเทศที่กลับมาพุ่งสูงขึ้นค่ะ ในฝั่งของตลาดหุ้นจีนนะคะปรับตัวลดลงเช่นกันค่ะโดยลดลงไป 0.71% นะคะตอนนี้ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิต อยู่ที่ 3,539 จุดค่ะปัจจัยกดดันหลักๆเนี่ยก็มาจากหุ้นกลุ่มสินค้าผู้บริโภคและกลุ่มวัสดุนะคะแต่ถ้าเกิดเราย้อนไปดูสัปดาห์ที่ผ่านมาในตลาดหุ้นจีนปิดบวกได้รายสัปดาห์นะคะโดยบวกไปได้ 0.4% ค่ะแรงหนุนหลักๆก็มาจากข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งอย่าง GDP นะคะแล้วก็จากการที่จีนเนี่ยได้ปรับลดสัดส่วนการสำรองของธนาคารพาณิชย์หรือว่า RRR ลงเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะซึ่งในการปรับลดตัว RRR เนี่ยก็มีผลไปเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา ฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะคะก็ SET Index แข็งแกร่งค่ะปิด ทิศทางตรงข้ามกับตลาดหุ้นอื่นในโซนเอเชียนะคะก็บวกไปได้เล็กน้อยโดยบวกไป 0.15% นะคะ SET Index ตอนนี้อยู่ที่ 1,574 จุดค่ะมูลค่าการซื้อขายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอยู่ที่ 445 ล้านบาทนะคะ แล้วก็นักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อสุทธิ 1,164 ล้านบาทนะคะก็ตลอดทั้งวันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย SET Index เคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะ สาเหตุหลักๆเนี่ยก็คือช่วงนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่เข้ามานะคะ นักลงทุนก็ส่วนใหญ่จะเล่นเก็งกำไรหุ้นรายตัวตามปัจจัยเฉพาะตัวเป็นหลักนะคะ แล้วก็รอดูผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ที่จะเริ่มมีการประกาศภายในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเริ่มจากหุ้นในกลุ่มแบงก์ก่อน แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ตลาดยังแกว่งในกรอบแคบเนี่ยก็รอดูตัวสถานการณ์โควิดนะคะ ที่ยังมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย มีกระแสข่าวว่าจะมีการขยายพื้นที่ล็อกดาวน์ด้วยก็เลยยิ่งเป็นปัจจัยกดดันไม่ให้ตลาดได้ปรับเพิ่มขึ้นได้เยอะ แล้วก็ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ ก็ตัวการขยายพื้นที่ล็อกดาวน์เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตในลำดับถัดไปค่ะ ในฝั่งตลาดหุ้นโซนตะวันตกนะคะ ก็ปรับตัวลดลงไปเช่นกันค่ะ โดยยุโรปปิดลบไป 0.32% นะคะ ตัวสต็อกยุโรป 600 ตอนนี้อยู่ที่ 454.74 จุดค่ะ ปัจจัยที่เข้ามากดดันตัวสต็อกยุโรป 600 เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความกังวลของเงินเฟ้อในสหรัฐนะคะ ที่สัปดาห์ก่อนมีรายงานตัวเลขออกมาปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวยอดผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศในยุโรปเองที่หลายประเทศเริ่มมีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ หลายฝ่ายก็กังวลว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของทางเศรษฐกิจก็เลยกดดันให้สต็อกยุโรปเนี่ยปิดร่วงลงไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยก็รอติดตามผลการประชุมของทางธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะคะนักลงทุนก็น่าจะมีการชะลอการลงทุนเพื่อรอติดตามทิศทาง นโยบายการเงินกันในสัปดาห์นี้ค่ะ ในส่วนของสหรัฐนะคะ ปิดร่วงลงไปทั้ง 3 ตลาดเลยค่ะ โดยดาวโจนส์ปิดลดลงไป 0.86% นะคะ ตอนนี้ดาวโจนส์อยู่ที่ 34,687.85 จุดค่ะ ส่วน NASDAQ ปิดลดลงไป 0.75% นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 4,327 จุดค่ะ NASDAQ อยู่ที่ เมื่อกี้ S&P 500 นะคะ ส่วน NASDAQ เนี่ยลดลงไป 0.8% ดัชนีปิดที่ 14,427 จุดค่ะ ก็โดยรวมทั้ง 3 ดัชนีเนี่ยปิดร่วงลงไปเกือบ 1% ทั้งหมดเลยนะคะ ก็นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ หลังเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยมี รัฐในสหรัฐนะคะ มีการกลับมาบังคับใช้คำสั่งสวมหน้ากากอนามัยอีกครั้งค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็ได้ระบุว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในสหรัฐเนี่ยกลับมาปรับเพิ่มขึ้น 70% ในสัปดาห์ก่อนนะคะ แล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มขึ้น 26% ค่ะ ก็ปัจจัยดังกล่าวนะคะเกี่ยวกับความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ได้บดบัง ปัจจัยบวกในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจไปค่ะก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามี รายงานยอดค้าปลีกนะคะก็ยอดค้าปลีกในเดือนมิถุนายนของสหรัฐเนี่ยได้ปรับเพิ่มขึ้น 0.6% ค่ะซึ่งสวนทางกับนักวิเคราะห์คาดการไว้ว่าจะลดลง 0.4% นะคะก็ตัวนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้หลังจากปรับตัวลดลงไปในเดือนพฤษภาคมถึง 1.7% นะคะก็กลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัวยอดค้าปลีกพื้นฐานที่ไม่ได้รวมสินค้าที่ผันผวนอย่างพวกรถยนต์น้ำมันวัสดุก่อสร้างและอาหารเนี่ยในเดือนมิถุนายนก็เพิ่มขึ้นได้ถึง 1.1% นะคะหลังจากลดลงไป 1.4% ในเดือนพฤษภาคมค่ะ อีกข้อมูลเศรษฐกิจหนึ่งก็เป็นตัวผลสำรวจของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะเกี่ยวกับดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนกรกฎาคมก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ลดลงอยู่ที่ 80.8 นะคะก็ถ้าเราดูย้อนไปเนี่ยก็เป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะ ก็นอกจากต่ำกว่าเดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ยก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ด้วยนะคะเนื่องจากว่านักลงทุนแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับระดับเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นค่ะ ทีนี้มีเรื่องเกี่ยวกับตัวทิศทางเงินเฟ้อนะคะก็ตอนนี้สิ่งที่ทั่วโลกจับตาสหรัฐอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องทิศทางทางเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินหลังตัว อัตราเงินเฟ้อเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็รอดูว่า เจ้าหน้าที่เฟดหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางการเนี่ยจะออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างซึ่ง ก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีถ้อยแถลงของเยเลนนะคะหรือว่ารัฐมนตรีคลังสหรัฐก็ได้ออกมาระบุว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นเป็นเวลาหลายเดือนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาถึงแนวโน้มระยะกลางนั้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อก็อาจจะปรับตัวลดลงสู่ระดับปกติได้ทีนี้เขาก็มีมุมมองว่าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเนี่ยไม่ได้จะทำให้สหรัฐเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อที่รุนแรงเหมือนวิกฤตการเงินโลกปี 2551 นะคะแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลของเงินเฟ้อรอบนี้เนี่ยเขามองว่าแรงกดดันด้านเงินเฟ้อเนี่ยอาจทำให้ราคาที่อยู่อาศัยปรับเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งมันก็จะทำให้ครัวเรือนเนี่ยมีรายได้ต่ำแล้วก็อาจจะประสบความยากลำบากในการซื้อบ้านค่ะก็รอดูแล้วก็รอติดตามตัวเงินเฟ้อแล้วก็ถ้อยแถลงของประธานเฟดและเจ้าหน้าที่ต่อไปนะคะว่าจะมีทิศทางอย่างไรบ้างเพราะว่ามันก็จะเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อ ทิศทางการลงทุนด้วยค่ะ ในฝั่งของตลาดสินค้าโภคภัณฑ์นะคะตัวราคาทองคำเนี่ยก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสัญญาณทองคำในตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมเนี่ยลดลงไป14ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะหรือว่า 0.77% ตอนนี้แต่ว่าราคาตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยก็ยังคงอยู่เหนือระดับ 1,800 นะคะโดยอยู่ที่ 1,815 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะก็ถ้าเราดูทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้นได้มา 0.2% เลยนะคะ แต่ว่าปัจจัยกดดันที่มา กดดันราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นในเรื่องของดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนะคะโดยตัว dollar index เนี่ยก็เพิ่มขึ้น 0.07% ตอนนี้อยู่ที่ 92.6904 จุดค่ะ แล้วก็ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันทองคำด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็มีรายงานว่ากองทุน SPDR Gold Trust หรือว่ากองทุน ETF ที่ใหญ่ที่สุดขนาด ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะคะก็ได้ลดการถือทองคำลงอยู่ที่ 1,034 ตันค่ะซึ่งก็เป็นระดับต่ำสุดในรอบเกือบ 2 เดือนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ในฝั่งของราคาน้ำมันก็ตัวราคาน้ำมัน WTI ส่งมอบเดือนสิงหาคมนะคะก็เพิ่มขึ้นได้ 0.22% ตอนนี้อยู่ที่ 71.81% ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะขณะที่ Brent นะคะส่งมอบเดือนกันยายนก็เพิ่มขึ้นไป 0.16% นะคะตอนนี้อยู่ที่ 73.59 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ก็ ถ้าเราไปดูทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันทั้ง WTI แล้วก็ Brent เนี่ยปรับตัวลดลงนะคะเพราะว่า นักลงทุนก็รอดูแล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตัวการประชุม OPEC แล้วก็ การประชุม OPEC Plus ที่ถูกเลื่อนแล้วก็ตกลงกันไม่ได้มาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะคะ ก็เลยส่งผลให้ราคาน้ำมันสัปดาห์ก่อนเนี่ยปรับตัวลง แต่ว่าเช้านี้เมื่อคืนนี้นะคะก็ทาง OPEC มีอัปเดตค่ะก็คือที่ประชุมเนี่ยตกลงกันได้แล้วนะคะแล้วก็มีการตกลงว่าจะเพิ่มโควต้าการผลิตของสมาชิกบางประเทศตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นไปค่ะ ก็ สมาชิกบางประเทศเนี่ยก็หมายถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะซาอุดิอาระเบียรัสเซียคูเวตแล้วก็อิรักที่จะได้เพิ่มโควต้าในการผลิตนะคะอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ มีตกลงกันไม่ได้มาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะได้เพิ่มเกณฑ์ขั้นต่ำในการผลิตค่ะโดยอยู่ที่ 3.5 ล้านบาร์เรลจาก 3.168 ล้านบาร์เรลนะคะแล้วก็ทาง OPEC เนี่ยก็จะทยอยปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเนี่ยเดือนละ 400,000 บาร์เรลต่อวันตั้งแต่เดือนสิงหาคมไปจนถึงธันวาคมนะคะ ในปี 2022 ค่ะ ก็หลังจากตกลงกันได้เมื่อคืนนะคะเมื่อเช้านี้ก็เริ่มมีสัญญาณทางลบเกี่ยวกับราคาน้ำมันเริ่มเห็นว่าปรับตัวลงนะคะเดี๋ยวเรารอดูกันว่าคืนนี้ราคาน้ำมันจะปิดไปอย่างไรบ้างค่ะ ด้านประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเริ่มจากสถานการณ์โควิดก่อนก็อย่างที่เราเกริ่นไปในตอนต้นว่าตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็สถานการณ์เนี่ยเริ่มกลับมามีความน่ากังวลในหลายประเทศนะคะอย่างสหรัฐเองเนี่ยรัฐนิวยอร์กก็รายงานผู้ป่วยรายใหม่มากกว่า 1,000 รายเป็นครั้งแรกตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็ สมาชิกสภาเมืองนิวยอร์กเนี่ยก็มีการเรียกร้องให้มีการบังคับใช้หน้ากาก ให้ใส่หน้ากากอนามัย ในที่สาธารณะในร่มนะคะแล้วก็รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็มีคำสั่งให้สวมหน้ากากอีกครั้งเพราะว่าการระบาดเนี่ยเริ่มมีทวีความรุนแรงขึ้นนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ในนครซานฟรานซิสโกเนี่ยก็แนะนำให้ประชาชนสวมหน้ากากอีกครั้งเช่นกันโดยไม่สนใจว่าจะฉีดวัคซีนมาแล้วหรือเปล่านะคะก็อยากให้ใส่หน้ากากเพราะว่าการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเริ่มหนักขึ้นแล้วก็การแพร่กระจายของเดลต้าเนี่ยมันแพร่ไปได้ง่ายนะคะ ขณะที่ในอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรนะคะก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยยอดผู้ป่วยก็ยังคง อยู่ในระดับสูงนะคะโดยทะลุ 50,000 รายเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าในวันนี้ก็คือ 19 กรกฎาคมเนี่ยทางกำหนดการของนายบอริส จอนสันเนี่ยหรือว่านายกรัฐมนตรีนะคะของสหราชอาณาจักรเนี่ยก็จะยกเลิกมาตรการข้อจำกัดในการควบคุมโควิด -19 นะคะแล้วก็จะค่อยๆเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบนะคะตามนโยบายของเขาแต่ว่าก็มีเสียงคัดค้านจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหลายฝ่ายนะคะว่าไม่ควรที่จะผ่อนคลายในตอนนี้เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็การแพร่ระบาดเนี่ยมัน ของเชื้อตัวใหม่เนี่ยมันเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่าทาง บอริส จอนสันเนี่ยก็ มีท่าทีว่ายังคงจะเปิดอยู่นะคะก็เดี๋ยวเรารอดูกันในวันนี้ค่ะว่า จะมีการเปิดอะไรส่วนใดบ้างค่ะ ในส่วนของฝรั่งเศสนะคะตอนนี้ ได้มีออกมาบอกว่าพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบแล้วค่ะแล้วก็ต้องเป็นวัคซีนที่ได้รับรองจากสำนักงานยาแห่งยุโรปก็คือเป็นพวกไฟเซอร์ โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา แล้วก็ J&J นะคะแต่ว่าผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยยังคงต้องอยู่ ภายใต้มาตรการที่เข้มงวดค่ะในฝั่งของออสเตรเลียเนี่ยก็เผชิญการระบาดค่อนข้างรุนแรง ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทางการก็ออกมาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายวันเลยค่ะที่จะต้องกว่าจะคลายมาตรการล็อกดาวน์ได้นะคะเพราะว่ามาตรการที่ใช้เนี่ยยังไม่ได้แสดงให้เห็นความคืบหน้าในการควบคุมการแพร่ระบาดเลยค่ะก็หลายประเทศนะคะกลับมาเผชิญ จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันที่ปรับสูงขึ้นอีกครั้งแล้วก็สถานการณ์ในหลายประเทศเนี่ยมีความน่ากังวลมากขึ้นนะคะก็รวมถึงไทยเองด้วยที่สถานการณ์เราเนี่ยยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะตั้งแต่มีการ ระบาดรุนแรงตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษามาเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันยังปรับเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะทำสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่องแล้วก็ที่น่ากังวลที่น่าเศร้าคือจำนวนผู้เสียชีวิตในรอบนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเช่นกันค่ะขณะที่จำนวนผู้ป่วยอาการหนักที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจย้อนหลัง7วันเนี่ยก็คงยังอยู่ในระดับสูงนะคะ ก็ทำให้ระบบสาธารณสุขของไทยเนี่ยก็เริ่มเผชิญขีดจำกัดอย่างต่อเนื่องค่ะก็อย่างที่เราเห็นว่าหลายหลายโรงพยาบาลก็มีการออกประกาศมานะคะแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่มีแนวโน้มที่จะควบคุมได้ค่ะซึ่งตัวเลขจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ที่มีรายงานมาเช้านี้เนี่ยก็อยู่ที่ 1,784 รายนะคะ เสียชีวิต 81 รายด้วยกัน ยอดผู้ติดเชื้อใหม่รายวันเนี่ยก็ทะลุ 10,000 รายมาตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นสูงขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะ ก็สถานการณ์ที่ยังน่ากังวลอยู่อย่างตอนนี้นะคะ ก็เลยส่งผลให้ มีการยกระดับมาตรการให้คุมเข้มเพิ่มขึ้นค่ะ หลังจากสัปดาห์ก่อนก็มีการยกระดับมาครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มีการยกระดับให้คุมเข้มเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยมีการเพิ่มจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ หรือว่าสีแดงเข้มเนี่ยเป็น 13 จังหวัดจากเดิมอยู่ที่ 10 จังหวัดนะคะ โดยเพิ่ม 3 จังหวัดเข้าไปคือฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยาค่ะ ซึ่งการยกระดับมาตรการควบคุมในครั้งนี้เนี่ยประชาชนในจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยก็ ให้ยกงดเว้นนะคะ ภารกิจที่ต้องเดินออกจากบ้านหรือว่าที่พำนักเนี่ยโดยไม่จำเป็นค่ะ ยกเว้นการไปซื้ออาหาร การหาหมอ การฉีดวัคซีนนะคะ หรือว่าคนที่ไม่สามารถปฏิบัติงานที่บ้านได้เนี่ยก็ สามารถออกได้ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือให้พยายามให้อยู่ ในเคหสถานหรือที่พำนักนะคะ ไม่ให้ออกไปโดยไม่จำเป็นค่ะ ในส่วนของธุรกิจเนี่ยก็มีการปิดห้างสรรพสินค้านะคะ คือก่อนหน้านี้ก็ไม่ให้ปิดห้างสรรพสินค้า แต่ยังให้เปิดบางธุรกิจที่จำเป็นได้ เช่นพวกธนาคาร ไปรษณีย์หรืออะไรอย่างนี้ หรือร้านอาหารนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยให้เปิดแค่เฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายยา แล้วก็การฉีดวัคซีนเท่านั้นค่ะ ในส่วนของสายการบินนะคะ รอบนี้ก็มีคำสั่งสายการบินเนี่ยให้ ในประเทศเนี่ยห้ามทำการบินรับส่งผู้โดยสารใน 13 จังหวัดสีแดงเข้มนี้ด้วยนะคะ ยกเว้นเที่ยวบินเกี่ยวกับพวกสมุยหรือว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะ ซึ่งมาตรการทั้งหมดเนี่ยก็จะเริ่มในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้นะคะ หรือว่าวันพุธนี้แล้ว ซึ่งเขาก็ได้ออกมาบอกว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยก็คือเพื่อพยายามจำกัดการเดินทาง แล้วก็ลดการเคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็จะมีการประเมินสถานการณ์รายวันด้วยว่า จะดีขึ้นหรืออย่างไรค่ะ ก็ อาจจะมีการปิดเพิ่มด้วยอย่างตลาดสดเนี่ยนะคะ เขาก็ทดลองให้เปิดก่อนอยู่ แต่ว่า ก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรจะเสี่ยงไหมนะคะ เพราะว่าทางแพทย์ก็ออกมาระบุว่าการเปิดการระบาดสดเนี่ยจะทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆได้ ทางนี้ก็จะมีการประเมินภาพรวมอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็มาตรการคุมเข้มที่มากขึ้นนะคะ ก็ อาจจะส่งผลกระทบทางการดำเนินชีวิต แล้วก็ เศรษฐกิจ และก็การทำมาหากินของประชาชนนะคะ แล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามาตรการภาครัฐที่จะออกมาเยียวยาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ ทั้งนี้ก็อย่างที่เราพูดกันมาตลอด แล้วก็เหมือนที่หน่วยงานทุกหน่วยงานพูดนะคะ ว่าวัคซีนก็ยังเป็นความหวังของการหยุดยุติการระบาดในรอบนี้ค่ะ ซึ่งทาง สบคเนี่ยก็ได้ยืนยันว่านโยบายยังมีนโยบายชัดเจนที่จะจัดหาให้ได้100ล้านโดสในสิ้นปีนี้นะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการนำเข้าและตรวจรับวัคซีนแล้ว17ล้านโดสเป็นซิโนแวคเนี่ย9ล้านโดสแอสตราเซเนกาเนี่ย8ล้านโดสแล้วก็มีการฉีดไปแล้วมากกว่า14ล้านโดสนะคะส่วนวัคซีนยี่ห้ออื่นอย่างไฟเซอร์เนี่ยก็จะมีการลงนามในสัญญาจัดซื้อในวันที่19กรกฎาคมหรือวันนี้นะคะจำนวน20ล้านโดสแล้วก็จะมีการพูดคุยขอจัดซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ50ล้านโดสด้วยนะคะแล้วก็จะมียี่ห้ออื่นอย่างเช่นพวก Novavax ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ตัวที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าจะมีให้ที่สหรัฐเนี่ยบริจาคมาให้ไทยตัวไฟเซอร์เนี่ย 1.5 ล้านโดสเนี่ย ก็คาดว่าจะมาถึงประเทศไทยเนี่ยในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ด้วยค่ะทางนี้ก็มีการแจ้งว่าการจัดซื้อวัคซีนเนี่ยยังมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็รอติดตามกันไปค่ะว่าการประสิทธิภาพหรือว่ายี่ห้อวัคซีนต่างๆจะเข้ามาอย่างไรบ้างก็อาจจะให้เข้ามาแล้วก็วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วนะคะ ทั้งนี้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ล่าสุดเนี่ยทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้มีการปรับลด GDP อยู่ที่ 1% นะคะแล้วทางเราเนี่ยก็จะมีการติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามมาตรการจากภาครัฐว่าจะมีออกมาเยียวยาอย่างไรบ้างนะคะ ทางนี้มาตรการเยียวยาล่าสุดที่มีออกมาเนี่ยก็เป็นตัวมาตรการทางด้านการเงินนะคะที่ให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยดำเนินมาตรการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลาอย่างน้อย2เดือนนะคะ ก็ ทางธปท.หรือแบงก์ชาติสมาคมธนาคารไทยเนี่ยก็ได้ออกมาตรการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยให้แก่ลูกหนี้ธุรกิจ SME แล้วก็รายย่อยเนี่ยเป็นระยะเวลา2เดือนค่ะให้กับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงที่อยู่ในพื้นที่ควบคุม10จังหวัดแล้วก็นอกพื้นที่ควบคุม10จังหวัดที่ต้องปิดกิจการตามมาตรการของภาครัฐนะคะโดยจะเริ่มตั้งแต่งวดการชำระหนี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเลยค่ะ ทั้งนี้ก็มีกระทรวงการคลังนะคะได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ก็คือกำลังรวบรวมแล้วก็สรุปข้อมูลทางเศรษฐกิจต่างๆผลจากมาตรการภาครัฐแล้วก็ผลกระทบต่างๆนะคะเพื่อประเมินแล้วก็ปรับประมาณเศรษฐกิจปี 64 ปีนี้ใหม่นะคะซึ่งจะมีการแถลงในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ทีนี้เขาก็ออกมาระบุว่ามีแนวโน้มเนี่ย GDP เนี่ยน่าจะดีกว่า 0% แน่นอนแต่ว่าจะอยู่เท่าไหร่เนี่ยก็อยู่ที่ประเมินอีกครั้งค่ะซึ่งล่าสุดที่เขามองเนี่ยคืออยู่ที่ 2.3% นะคะแต่ว่าตัวเลข 2.3% อันนั้นเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาได้2ล้านคนค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่แย่กว่าคาดตัวโควิดเนี่ยก็อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาได้น้อยกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะคะ ทางนี้มีอัปเดตมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปีเล็กน้อยค่ะก็ตัวโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะมีข่าวว่าจะมีการปรับวงเงินใช้จ่ายที่จะนำมาคำนวณสิทธิ e-voucher เป็น 10,000 บาทต่อวันต่อคนนะคะจากเดิมอยู่ที่ 5,000 บาทต่อวันต่อคนก็คาดการณ์ว่าจะเข้าสู่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ค่ะ ก็รอดูว่าจะผ่านไหมนะคะเพราะว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยก็ เหมือน ผู้เข้าร่วมเนี่ยยังมีอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ทั้งนี้ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีประเด็นที่ต้องติดตามหลายอย่างเลยค่ะเรื่องแรกก็เป็นการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะคะที่จะมีการประชุมกันแล้วก็รอดูทิศทางแล้วก็แนวทางที่เขาจะ ดำเนินนโยบายนะคะรวมถึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ LPR ของจีนแล้วก็ข้อมูล PMI เดือนกรกฎาคมของสหรัฐยูโรโซนแล้วก็อังกฤษค่ะไทยเราเองก็มีตัวเลขส่งออกที่จะในเดือนมิถุนายนนะคะซึ่งคาดว่าจะออกมาในวันศุกร์นี้ค่ะ แล้วก็รอติดตามความคืบหน้าแล้วก็สถานการณ์โควิด -19 ทั้งในแล้วก็ในต่างประเทศนะคะ รวมถึงติดตามสถานการณ์การเมือง ด้วยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะที่เราคาดการณ์ว่าจะ เข้ามาเป็นทิศทางกำหนด ตลาดนอกจากสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทยอยประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสที่2นะคะซึ่งก็จะเริ่มจาก กลุ่มธนาคารเป็นกลุ่มแรกค่ะซึ่ง เราก็คาดการณ์ว่ากำไรสุทธิของระบบธนาคารพาณิชย์จดทะเบียนในประเทศในไตรมาส2เนี่ยอาจปรับเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเพราะว่าปีก่อนช่วงนี้ถูกกระทบจากโควิดในรอบแรกนะคะแต่ว่าระดับกำไรสุทธิในไตรมาส2เนี่ยอาจจะชะลอตัวลงมาที่ 3.48 หมื่นล้านบาทนะคะจากไตรมาส1ที่อยู่ที่ 3.87 หมื่นล้านบาทค่ะเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เร่งตัวที่น่ากังวลขึ้นใน สถานการณ์โควิดในระลอกที่3นะคะที่จะเข้ามาเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางเศรษฐกิจในภาพรวมนะคะแล้วก็มันจะมีผลกระทบต่อเนื่องมาที่รายได้จากธุรกิจหลักของธนาคารพาณิชย์แล้วก็อาจจะทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยต้อง เตรียมค่าใช้จ่ายในการสำรองเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ต่อมาเป็นตัวค่าเงินบาทนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินบาทอยู่ที่ 32.75 บาทต่อดอลลาร์ค่ะซึ่งเทียบกับระดับเมื่อวันศุกร์ก่อนหน้าที่ 9 กรกฎาคมเนี่ยอยู่ที่ 32.61 บาทต่อดอลลาร์นะคะก็อ่อนค่าขึ้นอ่อนค่าลงนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้คาดว่ากรอบเคลื่อนไหวเงินบาทน่าจะอยู่ที่ 32.5 ถึง 33.2 บาทต่อดอลลาร์ค่ะ ก็สัปดาห์นี้มีสถานการณ์ที่น่ากังวลหลายอย่างนะคะทั้ง การตัวราคาน้ำมันตัว earning นะคะแล้วก็เช้านี้เปิดตลาดมาดาวโจนส์ฟิวเจอร์แล้วก็ตัวตลาดหุ้นในโซนเอเชียเนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงค่ะเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ต่างๆกันต่อไปนะคะ และนั่นก็คือทั้งหมดของประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะทุกท่านสามารถติดตามวิเคราะห์ข่าวเช้าเศรษฐกิจกับเราได้ทางช่องทาง Facebook Live Clubhouse YouTube ของ KResearch Center หรือว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.เลยค่ะสำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ